มีคำถามว่า ความสุขที่แท้จริงคืออะไร คนที่ถามคงอยากได้ความลับของความสุขค่ะ ความสุขที่ต้องอาศัยตาดูหูฟังจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสกายกระทบแล้วมีอารมณ์ที่พอใจมาถูกใจ คลุกคลีกับอารมณ์เมื่อไหร่ก็จะหมดสุขทันทีค่ะความลับของความสุขก็คือเห็นสุขแค่มาแล้วไป ใจไม่เผลอเพลินกับความสุข ไม่คลุกคลีเมาหมกติดอกติดใจเป็นอิสระจากสุขได้เมื่อไหร่ก็อยู่เหนือสุขค่ะนี่เป็นความลับที่ทุกคนสามารถเข้าไปถึงได้ถ้าเราอาศัยลมหายใจแห่งสติเห็นว่าความสุขแค่มาแล้วไป ใจไม่เผลอเพลินไม่เมาหมกติดอกติดใจ สุขมาสุขไป ใจเป็นอิสระจากสุขเมื่อไหร่นั่นกำลังเข้าถึงความจริงค่ะที่จริงความจริงก็ไม่ได้มีความลับ แต่เวลาที่คนหนุ่มสาวปรารถนาที่จะมีความสุขเพราะเป็นดั่งใจตัวเองนั้นเราก็จะกลายเป็นคนที่เหงาค่ะเหงาเพราะไม่ได้ดั่งใจ เราจึงเป็นบุคคลที่วิ่งไล่ล่าหาการปนเปื้อทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจก็ยังจมอยู่กับอารมณ์นั้น เข้าไปถึงความจริงนะคะเราจะได้เห็นว่าอิสรภาพจากการมีความสุขนั้นก็คือสุขอย่างเหนือสุขเกิดขึ้นได้จากการใช้ชีวิตที่มีสติรู้ทันกายทันใจนี่เอง นี่เป็นความลับที่คุณเข้าถึงได้ค่ะมีความสุขที่เป็นอิสระจากทุกข์ด้วยกันนะคะ ฝึกได้มากเท่าไหร่ใจก็ปลอดภัยได้มากเท่านั้นค่ะธรรมสวัสดีนะคะ